สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักเส้นลายมือเศรษฐี สักลายมือหนุนดวง เสริมดวง เพื่อให้คุณเฮง ให้คุณปัง ออกแบบการสักเส้นลายมือทั้งหมดโดย ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master หมิง6666 ทักทายทุกท่านนะครับ วันนี้วันพุธที่2มีนาคม นะครับ เดี๋ยวผมดูซิ วันพุธที่2มีนาคม นะครับ ก็เป็นวันที่ดาวพุธ ย้ายราศีพอดี ดาวพุธย้ายจากราศีมังกรไปอยู่ที่ราศีกุม นะครับ ไปอยู่กับดาวอะไร ไปอยู่กับดาวอาทิตย์ ไปอยู่กับดาวพฤหัส นะครับ ดาวพุธนะครับ ย้ายวันนี้2มีนาคม ย้ายจากมังกรไปอยู่ที่กุมนะครับ ไปอยู่กับดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพฤหัส แถมดาวจันทร์จรอีกสักดวงหนึ่ง <laughs> นะครับ ฉะนั้นช่วงวีค2วีคนี้สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านะครับ มี3ลัคนาราศีที่ผม อยากจะบอกเหลือเกินว่าคุณนะครับ จะพูดจะจาอะไร จะเจรจาอะไรก็แล้วแต่นะสำหรับผมแล้ว ผมชอบพูดเสมอว่าจะพูดเป็นทรัพย์คำว่าพูดเป็นทรัพย์คือพูดแล้วได้เงิน พูดแล้วมีโชค แต่ก็ต้องพูดดีๆนะ วาจาเป็นทรัพย์เนี่ย แต่ไม่ใช่ไปพูดแบบไปจิกไปด่าเขาไม่ใช่นะเว้ย คำว่าพูดเป็นทรัพย์ วาจาเป็นทรัพย์ หมายความว่าพูดแล้วนำโชคดีนำเงินนำทองมาให้ นะ ก็จะมีอยู่3ลัคนาราศีที่เด่นๆด้วยกันในช่วงนี้ พูดจาเป็นเงินเป็นทอง พูดแล้ว รับทรัพย์รับโชคนะ หนึ่งในนั้นนะครับแน่นอนที่สุดก็คือเจ้าภาพลัคนาราศีกุม นะจะพูดเป็นเงินเป็นทองพูดเป็นทรัพย์เพราะว่าดาวพุธเองก็ไปอยู่ทับลัคนาไปอยู่กับดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์อธิบายให้ฟังนิดนึงก็ได้ว่าคำว่าองค์เกณฑ์นรเกณฑ์เนี่ยก็คือ ลัคนาราศีกุมอ่ะเป็นลัคนาราศีรูปคน ดาว1คือดาวอาทิตย์ดาว5คือดาวพฤหัสดาว7คือดาวเสาร์ ดวงใดดวงหนึ่งหรือทั้ง3ดวงไปทับลัคถ้าเป็นดวงกำเนิดก็รวยชิบหายเลยนั่นน่ะตั้งตัวได้เร็วมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ถ้าเป็นดวงจรก็หมายความว่าเป็นช่วงจังหวะที่ชะตามีความก้าวหน้าและดาวพุธที่เกี่ยวกับปากและคำพูดมันก็ไปทับลัคนาพอดีฉะนั้น ชาวกุม ชาวลัคนาราศีกุมช่วงนี้การเงินจะดีแต่วงเล็บไว้ว่าต้องพูดจาให้เป็นมงคล กับ คู่สนทนาแล้วก็ตัวเองอย่าไปพูดจาซีซัวอย่าไปด่าทอใครในช่วงนี้เข้าใจไหมชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะ นะครับต้องพูดจาดีๆด้วย2 2ถัดจากลัคนาราศีกุมนั่นก็คือชาวลัคนาราศีสิงห์ สิงห์นะครับ ทั้งดาวพุธดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสต่างก็เล็งไปยังลัคนาราศีสิงห์ และดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์และก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภของชาวลัคนาราศีสิงห์โดยตรง ฉะนั้นก็เด่นชัดเหลือเกินช่วงนี้สิงห์ต้องพูดจาดีๆ พูดจาแบบ ถ้อยทีถ้อยอาศัยอย่าไปกระโชกโคกฮากไปพูดจาซีซัวไม่ได้ เข้าใจไหม เดี๋ยวเธอพูดจาดีๆแล้วจะมีโชคมีลาภการเงินการทองจะดี หรือพูดเป็นทรัพย์วาจาเป็นทรัพย์เลยในช่วงนี้และลัคนาราศีสุดท้ายนะครับนั่นก็คือชาวลัคนาราศีธนู ธนูนะ พุธไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสตนุลักษ์คำว่าตนุลักษ์ก็คือเป็นดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีธนูไง มันไปอยู่กับดาวพุธแล้วก็อยู่กับดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนศุภะ ไปชุมนุมกันอยู่3ดวงนั่นแหละเป็นตำแหน่งโยกหน้าชาวลัคนาราศีธนูก็เป็นอีกหนึ่งลัคนาที่พูดจาเป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้ สังเกตดูได้พูดอะไรแบบ อธิบายอะไรก็ตามไม่ต้องไปพูด เยอะมากมายน้ำท่วมทุ่งแต่ให้พูดในประโยคที่ฟังดูแล้วมันฟังแล้วมันรื่นหูฟังแล้วจริงใจรับทรัพย์ ลูกค้า happy นะช่วงนี้ทั้ง3ลัคนาไม่ว่าคุณจะอยู่ในธุรกิจใดหรือการงานใด ให้เลือกคำพูดคำจาที่มันดีๆ พูดแล้วรับทรัพย์แน่ๆอย่าลืมนะครับดาวพุธเนี่ยคือปากคือคำพูดคือการเจรจาคือการสื่อสารแล้วไปอยู่กับดาวอาทิตย์นะเป็นคู่วิชาการคู่ปราดเปรื่องคู่ความคิดแล้วก็อยู่กับดาวพฤหัสด้วยนะครับจึงเป็น นิยามนะครับของโหราศาสตร์ตามแบบฉบับของซินแสหมิง พูดเป็นทรัพย์พูดเป็นเงินเป็นทองวาจาเป็นเงินเป็นทองทวนนะ1ลัคนาราศีกุม2ลัคนาราศีสิงห์3ลัคนาราศีธนู ขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล